แต่ว่าเรื่องแรกอยากจะชวนคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเขาเปิดปฏิบัติการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับแล้วก็ไปตรวจตามสถานบันเทิงที่ซอยบางลาป่าตอง จุดนี้ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดภูเก็ตแล้วไปเจอบาร์2แห่งที่ลักลอบค้าประเวณีและไปเจอเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีเข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้วยครับ นี่ครับเป็นภาพที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเข้าไปตรวจสอบที่บาร์แห่งหนึ่งตั้งอยู่ภายในซอยบางลาป่าตองแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนที่มีชื่อเสียงที่อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากองค์กรระหว่างประเทศที่ทำงานด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์บอกว่าบาร์แห่งนี้เปิดเป็นบาร์สำหรับนักท่องเที่ยวแต่มีการแอบแฝงนำเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ขายบริการให้แก่ลูกค้าชาวต่างชาติ หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนครับชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองก็ส่งสายลับไปก่อนนะครับสายลับเข้าพื้นที่ไปสืบสวนหาข้อมูลของร้านดังกล่าวพบว่ามีการแอบแฝงค้าบริการทางเพศจริงๆและเป็นการขายบริการทางเพศของเด็กด้วย และเข้าข่ายการค้ามนุษย์จึงมีการวางแผนแล้วก็แบ่งกำลังออกเป็น2ชุดครับ ชุดแรกเนี่ยเข้าไปดำเนินการตรวจสอบร้านเวลเวตที่ซอยซีดราก้อนถนนบางลาตำบลป่าตองก็ไปเจอว่านอกจากมีการแฝงการค้าบริการทางเพศแล้วนะครับก็ยังเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการจับกุมเจ้าของร้านไปดำเนินคดีในข้อหาค้ามนุษย์และตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ นี่เป็นชุดแรกใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนชุดที่2นี่ครับ เขาไปทำการช่วยเหลือคนที่เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ภายในโรงแรมใกล้เคียง สามารถช่วยเหลือออกมาได้6คน ซึ่งใน6คนนี้ไปเจอว่ามีเยาวชนอายุ15ปีรวมอยู่ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจึงได้นำตัวไปเข้าสู่กระบวนการกลไกการส่งต่อระดับชาติเพื่อคัดกรองโดยสหวิชาชีพแล้วก็เตรียมนำตัวส่งเข้าบ้านพักเด็กและสตรีเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจต่อไปนะครับ
นะครับ ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะเจอถึง6คนหรอกนะฮะ แรกๆเลยยังไม่กี่คนนะครับ แต่ว่าพอมาเมื่อวานที่ลงสืบสวนนะครับ ปรากฏว่ามีถึง6คนนะครับ เราก็เลยได้บูรณาการร่วมกันนะครับ กับทางฝ่ายปกครองจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับ ทางที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับ แล้วก็ทางที่ทำการปกครองอำเภอกระทู้นะฮะเราออกวางแผนทำการจับกุมนะครับ ผู้กระทำผิดก็มีแม่เล้านะฮะที่อยู่ในสถานบริการแห่งนี้นะครับ เป็นสถานบริการที่ยังไม่ได้ใบอนุญาตนะครับ ก็อยู่ในระหว่างการขอนะครับ แต่ยังไม่ได้ออกใบอนุญาตให้นะครับก็ถือว่าเปิดโดยไม่รับอนุญาตนะครับ คราวนี้เราก็ พบเด็กถึง 6 คนนะครับอายุต่ำสุดเนี่ยเป็นเด็กอายุเพียงแค่ 15 ปีเท่านั้นเองนะครับถูกนำมาค้าประเวณีนะฮะ โดยการที่สามารถที่จะเรียกว่าไงอะซื้อชั่วโมงเด็กออกจากร้านนะครับเพื่อไปมีเพศสัมพันธ์ข้างนอกได้นะครับอันนี้ชัดเจนครับว่าเป็นการแสวงหาประโยชน์ทางเพศโดยมิชอบนะครับกับเด็กนะฮะเป็นการค้ามนุษย์นะฮะผิดกฎหมายค้ามนุษย์ไม่ใช่การค้าประเวณีทั่วไปนะครับเป็นเรื่องค้ามนุษย์เลยที่สังคมโลกเขาไม่ยอมรับกันแล้ว
ขณะที่ผู้กระทำความผิดต่อเด็กนะครับจะมีอัตราโทษที่สูงมากเพราะเข้าข่ายการเป็นธุระจัดหาการค้าประเวณีเด็กด้วยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตขีดเส้นใต้สัก100เส้นเอาไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังสืบทราบด้วยว่าเจ้าของกิจการเนี่ยเป็นชาวต่างชาติซึ่งจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลโดยจะได้ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าจริงๆโทษของการกระทำความผิดเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทีมข่าว The Exit ของไทย PBS เคยติดตามเรื่องของการค้าประเวณีเด็กในพื้นที่ภาคอีสานนะครับคุณผู้ชมมันมีข้อมูลที่น่าสนใจหลายชุดข้อมูลเลยทีเดียวนะครับอย่างแรกคือเด็กที่ถูกชักชวนเข้ามาทำงานในลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้บ้านที่มีฐานะยากจนนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของการที่อยากจะหารายได้เสริมในการที่จะไปซื้อของไปซื้อสิ่งที่อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าเห็นเพื่อนมีอะไรแล้วก็อยากจะได้ตามแล้วคนที่มาชักชวนเป็นใครส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะครับถูกชักชวนกันตั้งแต่อายุ
อืม
13 ถึง 15 ปีโดยเฉลี่ยนะครับนั่นหมายความว่าตั้งแต่มัธยมต้นก็ถูกชักชวนลักษณะของการถูกชักชวนตอนแรกเนี่ยจะบอกว่าให้ไปทำงานที่ร้านอาหาร
อืม
ทำงานตอนเย็นจบไม่เกินเที่ยงคืนแต่น่าสงสัยไหมครับว่าค่าตอบแทนเนี่ยเขาบอกว่าจะได้สักประมาณ100 บาท
อ๋อ
ครับ
ทำงานตั้งแต่6 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ได้100 บาทแต่ถ้าเกิดว่าออกไปกับแขกด้วยจะได้มากกว่านั้นพอเด็กเข้าไปทำงานแล้วเห็นเพื่อนทำและเพื่อนได้มากกว่าก็จะมีลักษณะของการทำตามกันนะครับแล้วท้ายที่สุดพอเข้าไปแล้วก็จะมีแม่เล้าคนที่เป็นธุระจัดหาเนี่ยเข้ามาจัดการเข้ามาดูแลต่อนะครับเรื่องนี้ค่อนข้างยากทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกไปว่าถึงแม้จะมีโทษที่ค่อนข้างสูงคนที่เป็นธุระจัดหาการค้าประเวณีโทษสูงสุดเนี่ยจำคุกตลอดชีวิตแต่ส่วนใหญ่ไม่ถูกดำเนินคดีนะครับ
อ้าว
ข้อมูลจากตำรวจที่แจ้งกับทีมข่าว The Exit ของไทย PBS เนี่ยบอกว่าส่วนใหญ่คดีลักษณะแบบนี้ใช้เงินแล้วจบจบหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าพอเจรจากับพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กแล้วมีการชดใช้ค่าเสียหายดังนั้นเกิดการยอมความขึ้นไม่ถือว่าเป็นคดีความท้ายที่สุดแล้วจบไปโดยที่ไม่เป็นคดีนั่นเองนะครับ
อ๋อ
แล้วสุดท้ายก็คือกลายเป็นว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ย่ามใจก็สามารถก่อเหตุได้ซ้ำอีกเพราะถ้าสุดท้ายมันจบลงที่การใช้เงิน
ครับ ใช่เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนได้เห็น
อืม
ภาพที่กำลังเกิดขึ้นนะครับเรื่องของการค้าประเวณีเด็กและจริงๆข้อมูลเหล่านี้เนี่ยทีมข่าวของเราได้มาประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
แต่สถานการณ์แบบนี้พอมีการท่องเที่ยวเข้ามาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพอมีองค์กรต่างประเทศแจ้งมาก็ต้องเข้าไปตรวจจับซึ่งมีข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่าจริงๆอาจจะไม่ใช่แค่ที่จังหวัดภูเก็ตเพียงแค่ที่เดียวด้วยซ้ำนะครับ